โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มารทำให้ภัยพิบัติไม่เกิด ตามวันเวลาที่มีผู้ทำนายไว้ ผู้คนจึงเบื่อหน่าย เพราะไม่เห็นว่าภัยพิบัติจะเกิดจริง จึงพากันประมาท เมื่อมนุษย์พากันประมาท เมื่อนั้นภัยก็จะมาทีเผลอ มารทำเช่นนั้น เพราะต้องการให้คนประมาท ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมคำเตือน โดยพระอริยสงฆ์ของไทย พระสงฆ์ไทยมากมายหลายรูป ท่านพูดถึงภัยพิบัติให้ลูกศิษย์ฟัง ดังต่อไปนี้ 1. หลวงปู่แหวนสุจินโน ต่อไปสิ่งที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด คนจะตายหมู่กันมากมาย ที่ไหนมีคนรวมกลุ่มกันมากๆ อย่าได้เข้าไป จะมีอันตรายมาก 2. หลวงปู่ชอบฐานสโม น่าเสียดาย สร้างกันมาเป็นร้อยๆปี แต่จะต้องมาจบสิ้นกันในวันเดียว 3. หลวงปู่สังวานเขมโก ได้นิมิตเห็นกรุงเทพน้ำท่วม สูงประมาณเสาไฟฟ้า 4. หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน พ.ศ. 2550 ถึง 2555 หางหน้ากวาดน้ำให้โลกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว กำลังจะกวาดน้ำขึ้นมาล้างโลก จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนไม่ดีไม่มีศีลธรรม จะล้มตายมาก ส่วนคนดีมีศีลธรรม จะอยู่รอดปลอดภัยได้ 5. ครูบาชัยวงศาพัฒนา หากเหตุภัยพิบัติร้ายแรงไม่เกิดในค.ศ. 2000 ก็จะไปเกิดในค.ศ. 2004 แทน โดยเหตุร้ายจะเริ่มต้นทางภาคใต้ก่อน จากนั้นก็จะลามขึ้นมาถึงภาคกลางและภาคเหนือในที่สุด ในเขตเมืองใหญ่จะอันตรายมาก จะเดือดร้อนวุ่นวายอย่างหนักไปทั่ว ไม่ต่างอะไรกับกลียุคน้อยเลยทีเดียว 6. พระครูขันตยาภรณ์ ครูบาคำขันติโก หลวงพ่ออยากให้สร้างพระเจดีย์สันติภาพโลก เพื่อบรรเทากรรมของประเทศชาติ และของโลกที่กำลังใกล้จะตามมาทันในไม่ช้านี้แล้ว โดยพระเจดีย์สันติภาพโลกนี้กำหนดให้มีรูปลักษณะความสูงใหญ่เท่ากับพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมทุกประการ โดยสร้างครอบดอยที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องนี้หลวงพ่อเคยทำเรื่องขออุปถัมภ์การก่อสร้างไปยังลูกศิษย์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดก่อนๆแต่เรื่องก็หายเงียบไปทุกที จนสุดท้ายหลวงพ่อจึงคิดว่าพระเจดีย์สันติภาพโลกนี้หากทำได้ก็ทำ หากทำไม่ได้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกก็แล้วกันนะ 7. หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน นับแต่นี้ไปคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกแล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนผิดศีลผิดธรรมเป็นเรื่องปกติเลย คนหลงไปกับมายาของโลก ถูกโลกย้อมซะไม่มีโอกาสได้ตื่นขึ้น เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ที่อยู่ภายในใจของเราเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ได้อยู่ภายนอกที่ไหนเลย อยู่ภายในใจของเราทุกคน พวกเราลองมองดูสิ ผู้คนทั้งหลาย แสวงหาไม่หยุด ไม่มีวันเต็ม ยิ่งแสวงหาก็ยิ่งต้องเจอกับความสุขที่เป็นมายาของโลก แท้จริงแล้วมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น คนจนก็มีความทุกข์แบบคนจน คนรวยก็มีความทุกข์แบบคนรวย ยิ่งโลภมากอยากได้ แสวงหาเข้าตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ก่อการเบียดเบียนผู้อื่น ทางกาย วาจา ใจ ก่อการเบียดเบียนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โลกขาดศีลธรรม มีความเห็นแก่ตัว อยากจะมีเงิน เมื่อมีเงินมากแล้ว ก็อยากมีอำนาจ อยากจะเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศ อยากจะเป็นใหญ่ที่สุดในโลก พวกคนทั้งหลายกำลังมีความเห็นที่ผิดหมดเลย และจะลุกลามไปเรื่อยๆ ถ้าพวกเราเป็นผู้มีสติที่ตั้งมั่น เป็นสมาธิ เห็นโลกตามความเป็นจริง ด้วยใจที่ตั้งมั่น ตื่นรู้ เราจะเข้าใจได้ว่า จักรวาลนี้กว้างใหญ่ไพศาลมาก มีความเป็นธรรมชาติ พวกเราทุกคนเป็นแค่เศษฝุ่นในจักรวาล แต่หลงผิดคิดว่าตัวเองใหญ่ กฎแห่งกรรมคือกฎที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครจะใหญ่เกินกรรม ไม่มีใครจะมีอำนาจเหนือกรรม แม้แต่เทวดา เทพ พรหมทั้งหลาย ก็ไม่มีอำนาจเหนือกรรมที่จะบันดาลพรให้ใครได้สิ่งที่หวังได้ เทวดาแต่จะช่วยดลจิตดลใจได้ ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบันธรรม เราทำอะไรลงไป ทางกาย วาจา ใจ สิ่งที่ดีและไม่ดี มันจะย้อนกลับมาหาเราหมดเลย เป็นเท่าทวีคูณ ทำดีความดีก็ย้อนกลับมาหาเรา เป็นเท่าทวีคูณ ทำไม่ดีความไม่ดี ก็จะย้อนกลับมาหาเรา เป็นเท่าทวีคูณ เราฝึกเจริญสตินั่งสมาธิ เราก็จะเป็นผู้มีปัญญา มีจิตใจที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เห็นโลกตามความเป็นจริง เป็นผู้เข้าถึงความสุขภายในใจ ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริง จนสามารถหลุดพ้นไปจากวัฏฏะสงสารนี้ จักรวาลนี้ กลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ คือพระนิพพานได้ ถ้าเราเป็นผู้มีศีลห้าเป็นอย่างต่ำ คือเป็นผู้มีความเป็นปกติของกาย วาจา ใจ งดเว้นจากการเบียดเบียนตนเอง งดเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ในโลกนี้ ทางการกระทำ ทางคำพูด และทางความคิด เราก็จะเป็นผู้มีศีล และไม่มีใครมามีเวรมีภัยกับเรา ถ้าเราเป็นผู้ที่เสียสละ เป็นผู้มีประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ และพระพุทธศาสนา มีการให้ทานอยู่เสมอ เราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับกลับมาอย่างไม่ขาดสาย เหมือนน้ำตกที่ไหลมาสู่เราไม่มีวันหยุดเช่นกัน แต่ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายขาดปัญญาเหมือนพวกคนที่สร้างปัญหาให้กับพระพุทธศาสนา ไอ้ที่ไปไล่จัดฉาก ด่าพระไล่พระ แม้แต่ศีลห้ายังไม่ครบเลย 3 ข้อยังได้ไม่ถึงเลย ถ้าเราไปเชื่อไปด่าพระตามเขา ถ้าไปโดนพระอริยสงฆ์เข้านี่ ปิดสวรรค์ปิดนิพพานเลย วิหารธรรมภายในนี่ เร่าร้อนไฟนรกได้จุดขึ้นแล้ว ตายไปแล้วก็จะจมสู่ความมืดมิดไปอย่างยาวนาน ไม่คุ้มกันเลย ให้พวกเราท่านทั้งหลายที่มีความเห็นผิด ให้รีบตั้งสติ เข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนา จะได้ไม่ต้องจมสู่ความเร่าร้อนในนรกภูมิ เสวยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน อย่างยาวนาน ไม่มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาไปอย่างยาวนาน มีแต่จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าทำนายไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าพระพุทธศาสนาจะมีอายุได้ 5,000 ปี กึ่งพุทธกาล 2,500 ปี ศาสนาจะเสื่อมลง แต่ก่อนที่จะเสื่อมลง ศาสนาจะรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง เพราะคนจะเห็นภัยของโลก ส่วนใครที่ยังไม่มีสติก็เท่ากับว่าเราศีลเสมอกันกับพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหมดนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ